เรียบร้อย เรียบร้อย คือดิน
โอเคโอเค ไม่ดิ้นไม่ดิ้นเดี๋ยวรอดูฟองอากาศ ดูฟองอากาศ ขึ้นมานั่งบนห้างได้แค่ประมาณ15นาทีครับ น่าจะเป็นชะโดไซส์3บวก แต่เห็นระยะไกลมากนะ ระยะยิงตอนนี้น่าจะมีถึง35เมตร แต่ยังไม่เห็นฟองอากาศเห็นแต่มี ปลาซิว ตอดอยู่ตรงนั้น ยิงลงไปพร้อมกัน นั่งอยู่กับพานบอย2นัด น็อกตั้งแต่2นัดแรกแล้ว แล้วก็มีซ้ำลงไปอีกนัดหนึ่งน่าจะโดนอยู่ รอดูฟองอากาศ แต่ยังไม่มีฟองอากาศขึ้น ดูแกน่าจะน็อกเลย น็อกแบบไม่ดิ้นเลยนะ จมลงไปตรงนั้นเลย ไปใส่ละ เห็นเว้ย
ปลาบนปลาบนปลาบนนี่ ไปไปไป
ใกล้ๆนี่บ่
โอ้ยไกลไล่ทุกทางไทย ว่ายิบเลย
ขัดเจ็บยิ่งก่อนโหลด
ทำไม ตายบ่เหลือ
เป็ดนักล่ามองไม่เห็นนะครับก็เลยให้พานบอยจัดก่อน ไม่รู้ใครโทรศัพท์มา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แต่ปลากระโดดเลยนะ
ตายตายแข็งเกิน
น่าจะนัดเดียวอยู่ ตาไม่ค่อยดีแก่แล้วตาไม่ค่อยดี
เฮ้ยบอดแตก
นัดเดียวกระโดดเลย แต่ยังไม่เห็นฟองอากาศ อาจต้องมีซ้ำนะ ดูว่าจะได้เป็นแต้มที่2หรือเปล่า
บ่เหลือ
ตัวนี้ก็น่าจะมี3บวกครับตัวเนี้ย โอ้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เหลือปลาแข็งกัน
แต่ตอนจังหวะที่พานบอยยิงอ่ะ ปลาตัวแข็งโป๊กเลยนะ ก็น่าจะเข้าที่ กลางต้นคอเลยหรือเปล่า ก็โดยสูตรที่ เป็ดนักล่าใช้ก็คือเล็งที่ต้นคอนะครับ จะเป็นการรวมเส้นประสาทและก็แกนสันหลังของปลา จะหยุดการทำงานของตัวปลาทั้งหมดเลย ถ้าโดนจุดที่เล็งก็คือตัวแข็งโป๊กนะครับจมลงไปเลยแต่ยังไม่เห็นมีฟองอากาศขึ้นมา แต้มแรกก็เหมือนกัน ที่ยิงไปก่อนหน้านั้นแต้มแรก แข็งโป๊กเลยจมลงไปเลย มันจังหวะมันไม่มีแดดนะครับ พานบอยก็ตาดีเห็นก่อน ก็เลยให้พานบอยยิงไปเลย เป็ดนักล่ามองไม่เห็นตัวปลาเลย
เห็นบ่ดำๆ เห็นบ่ ครับครับ นี่ดำๆที่บ่คิดได้
ฮะอยู่ฝุ่นนะ อ๋อจมอีกแล้ว โอ้ พานบอยเห็นปลา3ตัวเป็ดนักล่ายังไม่เห็นสักตัวเลย
ฟองขาดมาแล้วยิบยิบ
ลงไปเอาเลย
ให้ยังผี
ลงไปเอาเลยลงไปเอาตัวนี้ลงไปเอาเลย
ลงไปหน้าปลากำลังมา ตายในกระตาย
เอาอะไรทำสายตาเนี่ยเนาะโอ้ พานบอยเห็นปลาตั้งแต่ว่ายมา โอ้ย ตั้งแต่ออกจากมุ้งอ่ะพานบอยเห็นปลาตั้งแต่ออกจากมุ้งเลย ไม่มีฟองอากาศขึ้นเลยนะครับ
ขึ้นแล้ว
โอ้ เป็นนักล่าก็แค่มองตาม ได้ยินแต่เสียงปืน <laughs> คือจังหวะมันสวยนะต้องปล่อยให้พานบอยยิงคนเดียวไปก่อน คือพานบอยก็ไม่ใช่ว่ามือธรรมดาเนาะ
ออกมา
จมลงตรงนั้นเลยครับปลาซิวตอดอยู่ตรงนั้นเลย โอ้ย เป็นนักล่าไม่เห็นปลาเลย ตอนนี้มีจมอยู่ในน้ำแล้ว3แต้ม โดยการร่วมมือ ยิงกัน1ตัว <laughs> กับพานบอย อีก2แต้ม2ตัวหลังเนี่ยพานบอยซัดคนเดียวครับ ขนาดมีพานบอยชี้ตำแหน่งปลาว่ายยังมองไม่เห็นนะ เป็นนักล่ามองไม่เห็นปลาเลย โอ้จัดเข้าไปจัดเข้าไป จมไปแล้ว3ตัวแล้ว <laughs> ได้ยินแต่เสียงปืนกับปลาชักแงกแงกแงกอยู่ โอ้นี่ถ้ามานั่งคนเดียวนี่ไม่เห็นปลาเลยนะ โอเคโอเค
ไปลงว่า เก็บมันยัง
แต้มที่3ที่จมลงไป มีฟองอากาศขึ้นแล้วก็มีโคลนผุดขึ้นมาด้วย เหมือนปลาจะดิ้นอยู่ข้างล่าง มีสองกรณีก็คือปลาอาจจะตายไม่สนิท อีกกรณีหนึ่งก็คือ ปลาอาจจะฟื้นตัว สังเกตดูดีๆครับ
เก็บก่อนบ่
ถ้ามันตายไม่สนิทก็คือแค่มัน ดิ้นแล้วก็หัวปักลงไปในโคลนถึงมีโคลนขึ้นมาแบบนี้ แต่อีกหนึ่งกรณีก็คือ ปลาน่าจะฟื้น ตัวนี้ยิงใกล้สุดนะครับแต้มที่3พานบอยจัดลงไปเม็ดเดียว กระหางโบกๆเนี่ยไม้พายปักลงไปไม้พายน่าจะยาวอยู่แค่2 เมตรโอ้ยไม่ถึง2 เมตร <laughs> น้ำแค่หน้าอกพานบอยเอาเท้าแย่ๆลงไปครับ เห็นบ่ล่ะ หัว เอาละเด้อบาท ถอยหลังมาอีกจักหน่อยถอยหลังมาอีกจักหน่อยตัวมันไพ่บึมบึมมันถอยมันอยู่ซื้อไม้ไพ่พอดีบอยบ่ไปไกลปานนั้น แต่ว่าผมเห็นไพ่บึมบึมอยู่อีกแถวนึงอยู่ใต้ไม้ไผ่เลย พานบอยหาชะโดตัวที่3ยังไม่เจอนะครับ โอ้ยโบอยู่แล้วสะ โบอยู่ดอก น้ำแค่ ระดับหัวไหล่ น้ำตื้นๆดีนี่ใส่นอ นี่อยู่เบื้องซ้ายนี่บ่จักนี่ เออล่องมึงเบื้องหันผมจื้อผิดอีบ่จัก โอ้ยแม่นบ่จัก เออ โอ้ย แสดงว่าจื้อผิดแม่น ผมจื้อผิด สิงงๆอยู่เด้อบานนี่ เหยียบหาเอา ท่าทางเป็ดนักล่าน่าจะจำจุดที่ปลาจมผิดเนาะ โอ้ยแม่นละบอยผิดมองงมนี่ผิด
ปลาพอหน่อยปลา
บ่จือ จำบ่ได้ล่ะ ผมงงตั้งแต่จะว่าอัน มันลอยมานี่แล้ว
มองเดียวกันพี่มันก็ไปหนี
โอ้นะ
นี่ล่ะนี่ข้างในกันไม่หนี
เอาลงเบิ้งสัน สิแม่นจื้อความเจ้าบ่จักผมจื้อผิดอีหลีด้วย ตายแล้วดิ ไปผู้เดียวบ่ได้กินแนวนี่ อย่าหาเอาก็ได้ดอก ฮะ <laughs> เป็ดนักล่าจำจุดที่ปลาจมปิดพานบอยกระโดดลงเหยียบปลาเลย <laughs> โอ้ย มั่วใหญ่ ก็น่าจะ3บวกนะครับ3บวก โอเคโอเค โอ้ หลอกพรานบอยงมหาปลาอยู่ตั้งเป็น10 นาที จำจุดผิดนะครับ อันนี้แต้มแรก ตัวที่ยิงแต้มแรก วันนี้ขึ้นมานั่งอยู่บนห้างลอยน้ำสูงประมาณ9 เมตรครึ่ง ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ ยิงชะโดไป3ตัวนะครับ ปรากฏว่างมเจอแค่ตัวเดียว ตัวที่ยิง พร้อมกันแล้วก็ซ้ำลงไปอีก1นัด อีก2ตัวที่พรานบอยยิง เป็ดนักล่ามองไม่เห็น ให้พรานบอยโชว์ฝีมือคนเดียวยังหาไม่เจอนะครับ ก็เรียกน้องชายมาช่วยงม น้ำอยู่แค่ระดับหัวไหล่ งมอยู่นานประมาณ 20-30 นาทีแล้ว ยังหาไม่เจอ ด้วยความที่ว่าน้ำไม่ลึกตอนนี้ก็ใช้วิธีเดินนะครับเดินเอาเท้าเหยียบหา ดูท่าทางแล้ว อาจจะต้องรอเป็นพรุ่งนี้ ก่อนหน้านี้สักประมาณ 20 นาที ระหว่างที่พรานบอยควานหาปลาชะโดที่จมลงไป ก็มีชะโดตัวหนึ่งเนาะ ว่ายเข้ามาจากมุมซ้ายเนี่ย ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์ราวๆสัก5 โล ก็ว่ายมาลึกๆเป็ดนักล่ามองเห็นแต่ว่ายิงไม่ทัน อ๋อ เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆอีกนิดนึงละ ชะโดหรือเปล่า คือมันมีชะโดว่ายผ่านนะครับ มันเป็นเส้นทาง ที่ชะโดจะว่ายออกมาจากร่องน้ำข้างใน แล้วก็จะผ่านมาแถบนี้ วันนี้มาจอดห้างซึ่งเป็นห้างเคลื่อนที่เนี่ย ก็ขับมาจอด ดักร่องน้ำทางเข้าออก ปลาก็จะผ่านตลอด เพิ่งจะนั่งได้ชั่วโมงกว่าๆยิงไป3ตัวเจอชะโด4ตัว ดูแต้มรวมๆว่าวันนี้สรุปแล้วจะได้กี่ตัวเนาะก็จะนั่งต่ออีกสักชั่วโมง ถ้าปลามีเยอะก็จะนั่งไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่งได้ตัวเดียวยกขึ้นบนเรือ อัดเอารถไปยังคือดูลึกแต่ว่า ฟิงเด้ นี่ได้ยกหัว <laughs> ปลาช่อนครับปลาช่อน <laughs> หมุนเป็นลูกข่างเลย โอ้ ปลาช่อนผิงแดดครับ น่าจะมีโลบวกๆโอ้ไซส์สวยเลยไซส์สวยเลย มองเห็นลึกๆที่แรกนึกว่าชะโด <laughs> โอเค นั่นเลย มีฟองอากาศขึ้นปลาซิวตอดเยอะแยะ ปลาช่อนไซส์โลบวกๆครับ ก็น่าจะจมอยู่ตรงนั้น เป็ดนักล่าจำจุดไม่ได้ แต่พานบอยบอก ยิงพร้อมกันอยู่ตรงนี้ ดำลงไป โดน2 เม็ดหมุนลงไปเป็นลูกข่างเลย อ๋อ <laughs> อยู่ตรงนี้จริงๆ โอ้ ไซส์สวยไซส์สวย นานๆจะเห็นปลาช่อนไซส์นี้สักทีเนาะ โอเคโอเค นั่งมา2 ชั่วโมงนะครับ ยิงชะโดไป3 ตัว ยิงปลาช่อนไป1 ตัว แต่งมเจอแค่ตัวเดียว ปลาชะโดกับปลาช่อนอย่างละตัวแค่นั้น ตอนนี้เที่ยงละ ก็ ไม่มีแดดเลยวันนี้ มองแล้วว่าไม่มีปลาผ่านมาแล้วก็ ต้องกลับกันแล้ว มาดูภาพชะโดตัวนี้กันใกล้ๆนะครับ จังหวะ ยิงลงไปพร้อมกันกับพานบอย2 นัดนะครับ ก็น่าจะเข้า ซ้อนเม็ดกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทะลุมาใต้คางทั้ง2 นัด อันนี้จะเป็น2 นัดแรกแล้วก็มี นัดสุดท้ายนะครับที่ซ้ำลงไป ไม่มีรอยทะลุ ชะโดตัวแรกอีก2ตัวหากันไม่เจอนะครับ แล้วก็มีปลาช่อนไซส์บวกๆเนี่ย ก็ยิงไปคนละเม็ด ทะลุไส้แตกนะครับ มาดูกันว่าชะโดตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขึ้นตาชั่งดู
3 กิโล8ขีด
38 <laughs> เดาเท่ากัน
4 3อะไร3
3 กิโล 9 ขีดครับ
ตัวนี้แข็งกว่าขีดหนึ่ง
อ๋อตาช่างดู สปริงตาช่างแข็ง
แข็งกว่าขีดหนึ่ง
1 ขีดตัวนี้4 โลเป๊ะๆครับโอเค4 โลเป๊ะ
นี่หางมันงามเนาะ
ๆมาดูปลาช่อนครับปลาช่อนไซส์บวกๆตัวนี้น่าจะ
โลเคิง
2
โลเคิง
โล 7 อ๋อ
โล 5โล6โล5
ก็
โล6โล7
อ่อนไปขีดหนึ่ง
ประมาณ
เป็นโล 6นะครับตัวนี้โล 6โอเคโอ้ปลาช่อนโลบวกๆครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ครับอยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามช่องเป็ดนักล่าคลิปนี้ จบไปเพียงเท่านี้ครับที่ ชะโด3ตัวได้ตัวเดียวครับวันนี้ <laughs> โอเคขอบคุณครับ
นี้ทำปลาร้า
<laughs>